สวัสดีครับ คลิปนี้ออกมาหาอยู่หากินครับ มาขุดกะปู ขัวหอยครับ ขัวหอยแล้วก็หาเขียดไปนำครับ นี่แหละครับหม่องที่เฮาสิมาหา เลาะริมน้ำนี่แหละครับ มาครับ ติดตามเบิ่งนำกันครับ
มันตัดบ่ได้แนวใด คือบ่มี คือตัน
นี่เนี่ย
จัก ลงมาก่อน โอ้ย ใหม่ก่อนครับ มันลึก
โอ้ โอ้ ลึกครับ ลึก ขุดลงไปอีก โอ้ เพื่อสิได้นี่ก็
พอแฮง
พอแฮงอยู่เด้อครับ พอแล้วครับ พอแล้ว
นี่
โอ้โห
โอ้โห แม่ใหญ่
ใหญ่ครับ อ๋อ ตัว
ปูแม่
ปูแดงครับ
อ๋อ แม่
ตัว
ล้างก่อนเลยครับ
ปูแม่ใหญ่ บักใหญ่
แซ่บๆ แล้วมื้อนี้
ขัวหอยครับ หาหอย หอยเบ้า
เน่าแล้ว เน่าแล้ว หน่วยดีบ่มี บ่มีบ่หน่วยดี เป็นหน่วยเน่าบ่
ได้
แน่
โอ้ เขียด
นี่
นี่ครับ เขียดมื่นครับ
แกงใส่กัน
แกงใส่กับกะปู อ่ะ ขุดต่อครับ
เด้อ สิได้แต่กะปู แต่บ่มันบ่ติด
กะปูเอาง่ายกว่าหมู่ครับ กบเขียดนี่แม่นบ่ทัน ถึงพอแล้วป่ะครับ
เอาละ
โอ้พอแล้ว
แม่
โอ้โห
ปูแม่อีกแล้ว
โอ้ยหมานปูแม่ครับมื้อนี้
การได้การ
ใส่ของครับ เบิ่งผลงานมื้อนี้ครับ โอ้ ได้หลายเติบอยู่ครับ มีแต่โตใหญ่ๆครับปู แซ่บด้วยครับปูยามแลงครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ